ณิชาควงโตโน่ทำบุญฉลองวันเกิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ขอพรให้รู้จักตัวเองมากขึ้น มีโมเมนต์พิเศษทุกปีสำหรับนางเอกสาวณิชา ที่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด สิบสอง เมษายน อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ซึ่งเจ้าตัวได้ควงหวานใจโตโน่ภาคินและครอบครัวไปทำบุญด้วยกัน อบอุ่นพร้อมหน้า โดยณิชาได้โพสต์เซตรูปสวยๆริมทะเล ทั้งยังระบุข้อความอวยพรวันเกิดให้ตัวเองด้วย ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการและแฟนๆต่างเข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดให้ณิชาอย่างล้นหลาม ส่วนปีนี้หนุ่มโตโน่จะให้ของขวัญอะไรแฟนสาว คงต้องรอติดตามในไอจีทั้งคู่กันเอาเองละจ้ะ หากชอบคลิปข่าวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ